สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ออกมาข้างนอกกันนะคะ ร้อนมาก อากาศก็จะ ประมาณ 30 องศา นี่จะเป็นร้าน น้ำแข็งใสเนาะ ระหว่างที่รอน้ำแข็งใสนะคะ 300 เยนก็ประมาณ 100 กว่าบาทไทยนะคะ อากาศร้อนมาก ร้อนต้องกินน้ำแข็งใส300 เยนได้แล้วありがとうございます นั่งค่ะ ร้อนมาก มันไม่มีเครื่อง มันบ่มีเฉาก๊วย มันบ่มีลูกจากเด้มีแต่น้ำแข็งใสอีหลีอีหลอ <laughs> แกลืมใส่นมให้เปล่าวะเออไม่บ้านเขาไม่ใส่หรือเปล่า หรือแล้วแต่ที่ <laughs> ร้อนมาก
เขาอยู่แดงเลย
ก็ไม่รู้คือกันฮ้อนเอาฮ้อนว่ามีลม เหมือนอยู่ทะเลสาบแต่ก็บ่เคยไปดอกว่าทะเลสาบ ไปสตาร์บัคไหมไปเดินจ้าสตาร์บัคจะมีที่นั่ง ไปแล้วแต่ยังกินบ่ได้แล้วจ้า เนื่องจากไม่มีมือนะคะ คือไปถ่ายไป อยากก็อยากอยู่ น้ำลายเหนียวตึงๆเลย ร้อน ร้อนเนอะร้อน นี่ก็ซื้อมันนะคะ นี่ก็เขาจะให้เลือกซอส มีซอสเนยซอสชีสได้แล้ว500 เยน โชว์ของหน่อยจ้า โชว์ของ อันนี้พรีเซนเตอร์แล้วจ้า ไม่มีที่นั่งอ่ะ ร้อน เราเข้าไปนั่งสตาร์บัคได้หรอแอบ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 ทั้งที่ไม่มีอะไรเป็นของเขาเลย เอาห้ามนั่ง มันนั่งได้เหรอ นั่งไม่ได้ก็ยืนกินเนี่ยแหละ เราเข้ามาในสตาร์บัคที่เมืองเก่าแล้วนะคะ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ก็มีที่นั่งนะคะก็นั่งกิน น้ำแข็งใสรอ ร้อนมาก อันนี้เขาไม่ใส่นมให้อ่ะ แต่บางร้านเขาใส่ให้นะ ถ้าบ้านเฮาจะมี เฉาก๊วยลูกจากเนาะ รถลากนะคะ คือแนะนำนักท่องเที่ยวว่าเนี่ยเป็นอีหยัง จักสิเว้าไทยหรือเว้าลาว เป็นรถลาก มีคนลาก ไปแล้ว สวัสดีจ้า วันนี้พามาดูเมืองเก่านะคะ ของญี่ปุ่นที่จังหวัดไซตามะนะคะ นี่คือหอระฆังนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเมืองเก่านะคะ